สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ ผมปาล์มสามบาทห้าบาทมาประจำการเหมือนเดิมครับ ในทุกเช้าแบบนี้กับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีในรอบค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ถ้ามีเหตุการณ์อะไรที่สำคัญหรือว่ามีข่าวใหญ่เนี่ยผมก็จะมารวบรวมให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีขอบคุณ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครที่กำลังมองหารถยนต์ในรูปแบบของรถครอบครัวแบบนี้ครับ ลองไปสัมผัสตัวจริงกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ หรือว่าที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มที่ทำให้เราดูฟุตบอลสดชื่นตลอด เก้าสิบ นาทีเลยครับ สิงห์เลมอนโซดา สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็รสชาติใหม่ล่าสุดนะครับ ก็เป็นเรดเลมอนโซดานะครับก็ไปเรื่องมาที่ผลของฟุตบอล Premier League เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับบิ๊กแมตช์มีหนึ่งคู่นะครับ ก็เป็นเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะทางอาร์เซนอลไปได้แบบสุดมันเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่บี้กันมันเลยครับ ทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดนี่ขึ้นนำก่อนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จากจังหวะที่ต้องบอกว่าเป็นการสวนกลับแล้วก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแอนโทนีนะครับมีโอกาสยิงด้วยซ้ายเข้าไปก็เป็นประตูแรกของเจ้าตัวเลยกับนักเตะค่าตัวหนึ่งร้อยล้านยูโร ก่อนที่อาร์เซนอลจะมาตีเสมอได้ในช่วงครึ่งหลังจากบูคาโยซาก้าเกมค่อนข้างจะสูสีครับแต่กลายเป็นว่าแมนยูไนเต็ดได้สวนกลับสองครั้งแล้วก็ได้สองประตูจากมาคัสแรดฟอร์ดนาทีหกสิบหกกับเจ็ดสิบห้าก็เลยทำให้แมนยูชนะอาร์เซนอลไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับไบรตันก็ถล่มเลสเตอร์ไปขาดลอยเลยครับห้าประตูต่อสองนะครับ ส่วนข่าวในวันนี้เนี่ย มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับควันหลงจากเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์เชลซีเวสต์แฮมยังไม่จบนะครับมีรายงานจาก The Athletic ครับบอกว่าเวสต์แฮมเนี่ยขอคำอธิบายในการตัดสินของห้อง วี เอ อาร์ ที่ริบประตูตีเสมอของแม็กซ์เวลล์กอเน่ครับในเกมที่พบกับเชลซี โดย Premier League เนี่ยเขาจะอนุญาตให้สโมสรเนี่ยสามารถพูดคุยกับ Premier League ได้นะครับหากมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นหลังจาก เกมที่พวกเขาลงสนามก็คือสามารถขอคำอธิบายได้ครับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับขณะที่ล่าสุดครับหน่วยงานผู้ตัดสินนะฮะยอมรับว่าห้อง วี อาร์ เนี่ยทำงานผิดพลาดในจังหวะปัญหาที่เวสต์แฮมยูไนเต็ด และนิวคาสเซิลไม่ได้ประตูในเกมวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งเกม Premier League สุดสัปดาห์นี้เนี่ยพบกับปัญหาในการตัดสินมากมายครับจนผู้จัดการทีมของหลายสโมสรเนี่ยให้สัมภาษณ์หลังเกมระบายความรู้สึกอย่างหนักครับโดยทาง Premier League เนี่ยจึงขอให้มีการรีวิวเหตุการณ์จังหวะปัญหาในเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์และเซนต์เจมส์พาร์คนะครับซึ่งหน่วยงานผู้ตัดสินเนี่ยยอมรับว่าผู้ตัดสินเนี่ยทำผิดพลาดจริงๆนะครับขณะที่อดัมนิลสันครับ ก็บอกว่าอาร์มันโดโบรยาเนี่ยนะฮะชื่นชมโอบามายองครับว่าเป็นนักเตะระดับสุดยอดและพิสูจน์ตัวเองมาแล้วมากมายตลอดอาชีพการค้าแข้งดีใจมากครับที่เขามาอยู่เชลซีแล้วเนี่ยจะได้มีโอกาสเรียนรู้อะไรมากมายจากเขานะครับ ขณะที่อดัมริสันรายงานเพิ่มเติมครับว่าโทมัสทูเคิลเนี่ยพูดถึงเคป้าว่านักเตะมองหาโอกาสในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์จริงๆนะครับและสโมสรก็รู้เรื่องนี้ดีครับแต่ไม่มีข้อเสนอที่ดีเข้ามานะครับนักเตะจึงต้องอยู่ต่อซึ่งทูเคิลบอกว่าเขาแฮปปี้มากนะครับเพราะผมแจ้งเขาชัดเจนตั้งแต่แรกและว่าอยากให้เกป้าเนี่ยอยู่กับทีมต่อและในตอนนี้นักเตะอยู่ในสภาพที่พร้อมลงเล่นสุดๆแล้วเหลือแค่เราให้โอกาสเขาในการลงเล่นเท่านั้นเองนะครับซึ่งแฟนเชลซีนี่อยากให้โอกาสเกป้าอยู่แล้วนะฮะแต่ทูเคิลนี่ยังไม่ให้โอกาสนะครับขณะเดียวกันครับทูเคิลเผยถึงสถานการณ์การเลือกใช้งานนักเตะในทีมครับก็บอกว่าก่อนอื่นเลยครับเราต้องจัดการกับปัญหาผู้เล่นในทีมก่อนจะมาบอกว่าคุณว่าเราจะจัดการยังไงครับยิ่งสถานการณ์ตำแหน่งผู้รักษาประตูแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเซนซิทีฟนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องคุณภาพของนักเตะและการตัดสินใจจะเลือกใครแต่มันรวมถึงความรู้สึกและความมั่นใจของผู้เล่นอีกด้วยนะครับสองสิ่งเนี่ยมันเป็นเรียกว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นนะครับสำหรับนักเตะ ที่เป็นผู้นำทีมแล้วก็นักเตะในตำแหน่งผู้รักษาประตู เพราะพวกเขาเนี่ยนะครับต้องอยู่ในโมเมนตัมที่ว่าถ้าพลาดเล็กน้อยก็ไม่ควรถูกลงโทษซึ่งตอนนี้เมนดี้ถูกลงโทษอย่างหนักทั้งที่ทำผิดพลาดไม่กี่ครั้งนะฮะแต่ผมไม่มีความสงสัยอะไรเลยเกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนี้ทุกอย่างดูสงบนิ่งนะครับเพราะว่าเรามีผู้รักษาประตูที่สุดยอดถึงสองคนเรารับมือเรื่องนี้กันเองภายในทีมได้นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการอธิบายชัดเจนนะว่าสถานการณ์ของเกป้ากับเมนดี้เป็นอย่างไรนะครับขณะที่แมตต์ลอครับบอกว่าอาจเป็นการด่วนสรุปที่เร็วเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ตั้งแต่ข้อสงสัยการที่เอดูอาร์เมนดี้ฟอร์มตกอย่างน่ากังวลเนี่ยอาจจะเกี่ยวกับการที่ปีเตอร์เช็คอำลาสโมสรเชลซีไปแล้วเพราะนักเตะพูดเสมอว่าเช็คเนี่ยมีอิทธิพลต่อตัวเขาเป็นอย่างมากนะครับแมตต์ลอก็มองว่าสาเหตุที่ฟอร์มหลุดของเมนดี้เนี่ยอาจจะเป็นจากปีเตอร์เช็คหรือเปล่านะครับนอกจากนี้ครับแมตต์ลอบอกว่านอกจากจังหวะ วี อาร์ ที่อื้อฉาวแล้วเนี่ยรายงานหลังเกมเชลซีเวสต์แฮมยังชี้ให้เห็นว่าท็อดโบลี่คาดหวังผลงานที่ดีกว่านี้ครับหลังจากทุ่มเงินไปเกือบสามร้อยล้านปอนด์ตอนนี้ทูเคิลมีคำถามที่ต้องหาคำตอบเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อมาแล้วนะฮะต้องช่วยปรับจูนให้เร็วนะครับไม่งั้นท็อดโบลี่แกก็อาจจะต้องคุยกับทูเคิลสักหน่อยนะครับขณะที่ฟุตบอลลอนดอนครับรายงานภาพรวมของเวสลีย์โฟฟาน่าในเกมเปิดตัวกับเชลซีครับว่ามีความนิ่งในการครองบอลนะครับหนึ่งเลยสองเล่น pressing ได้อย่างดุดันสามเข้า tackle ได้อย่างหนักหน่วงแล้วก็สี่แต่ยังมีข้อผิดพลาดในการสื่อสารกับรีสเจมส์นะครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าเกมรับในฝั่งขวานี่เพิ่งจะลงสนามกันครั้งแรกนะครับอาจจะมีจังหวะปะทะกันเข้าบอลพร้อมกันซึ่งเดี๋ยวต้องไปปรับไปจูนกันอีกทีหนึ่งนะครับขณะที่นิซ่าคินเซล่าครับบอกว่าเลวายโควิลเนี่ยได้ลงเล่นรวมกันแล้วไม่ถึงสิบห้านาที ใน หก เกมแรกของทีมไบรตันในศึก Premier League ทั้งที่นักเตะมีเกมของทีมชุดใหญ่ให้เล่นแค่ สิบเอ็ด เกมก่อนบอลโลกจะเริ่มต้นขึ้น เชื่อว่าการที่เชลซีไม่ยอมใส่เงื่อนไขซื้อขาดในสัญญาทำให้ไบรตันไม่ค่อยสนใจอยากใช้งานนักเตะมากเท่าที่ควรนะครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์จากนิซ่าคินเซล่านะครับ ส่วนข่าวซื้อขายย้ายทีมครับเมื่อวานนี้โอ้งงมากเลยฮะ ตอนช่วงดึกๆประมาณตีหนึ่งตีสองนะครับ ก็มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับรอสบัคลีย์ครับ หลังจากเชลซีเนี่ยตัดสินใจ terminate ยกเลิกสัญญาปรากฏว่าก็เซ็นสัญญากับนีสครับทีมดังจากลีกเอิงของฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันสำหรับทางรอสบัคลีย์ไปเล่นในลีกเอิง ผมเชื่อว่าน่าจะเล่นได้ไม่ยากเย็นนะฮะ ยกเว้นการเจอเปแอสเชเท่านั้นเองนะครับ ส่วนนิซ่าคินเซล่าบอกว่ามันคงจะดีมากครับที่ได้เห็นรอสบัคลีย์โชว์ฝีเท้าอีกครั้งกับทีมนีส นักเตะดูเล่นได้ดีเป็นระยะกับทีมเชลซี แต่ก็ยืนระยะไม่ได้จนหมดอนาคตกับทีมนะครับ ก็แน่นอนฮะ การที่เล่นไม่ได้ไม่ได้อยู่ในระดับสูงสุด ผมเชื่อว่าด้วยพฤติกรรมนอกสนามของแกด้วยนะครับ บางทีแกกินดื่มเที่ยวเยอะเกินเหตุนะฮะสำหรับรอสบัคลีย์นะครับ ขณะเดียวกันนะครับ เมื่อวานนี้เดวิดออนสตีนรายงานว่าวูฟแฮมตันเนี่ยกำลังพิจารณาที่จะเซ็นสัญญากับเดียโก้คอสตานะครับ หลังจากซาซาคาลาซิชครับกองหน้าตัวใหม่ที่เพิ่งย้ายมาจากสตุตการ์ดมีอาการบาดเจ็บที่เอ็นไขว้หน้านะครับ ก็เลยทำให้คอสตาในวัย สามสิบสาม ปีครับ อาจจะได้ comeback กลับมาเล่นใน Premier League อีกครั้งนะครับ ขณะเดียวกันครับ ผู้จัดการทีม อาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัมนะครับ เปิดเผยว่าเอสัน อัลวาเรสเนี่ยแจ้งที่จะขอย้ายไปเชลซีจริงๆนะครับ ในช่วงตลาดซื้อขายช่วงท้ายนะครับ ในวันเส้นตายเลยนะ แต่ว่าสุดท้ายดีลก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะฮะ อาจจะเป็นด้วยที่ว่าเอ่ออาแจ็กซ์หาตัวผู้เล่นไม่ทันด้วยอะไรด้วยนะครับ แล้วก็เวลามันกระชั้นชิดนะฮะ ทำให้เอสัน อัลวาเรสไม่ได้ย้ายมาอยู่เชลซีนะครับ นอกจากนี้ครับ อาตูเมโลครับ เป็นตัวเลือกที่สองของลิเวอร์พูลในคืนวันปิดตลาด เพราะตอนแรกเนี่ยพวกเขาติดต่อเดนิส ซากาเรียเอาไว้ก่อน แต่ตกลงค่าเหนื่อยกันไม่ได้ จนสุดท้ายเนี่ยนักเตะก็เลยย้ายไปอยู่กับเชลซีแทนนะครับ ก็ช่วงท้ายนี่เชลซีกับ เอ่อทางด้านของลิเวอร์พูลนี่มองหาทางผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางเหมือนกันนะครับ ไม่งั้นนี่สุดกลายเป็นลิเวอร์พูลนี่เกือบจะได้เดนิส ซากาเรียนะครับ นอกจากนี้เนี่ยข่าวอื่นๆที่น่าสนใจหลังเกมบิ๊กแมตช์หน่อยนะครับ ทางมิเกลอาร์เตต้าผิดหวังครับที่ทีมแพ้นะครับ แล้วก็ส่ายหน้ากับการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินนะครับ น่าจะเป็นจังหวะที่โอเดการ์ดนั่นแหละ ไปปะทะกับอีริกเซน แต่จังหวะนี้ผมก็มองชัดเจนนะครับว่าโอเดการ์ดฟาวล์นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่หลายคนอาจจะมองว่าไม่เคลียร์ แต่สำหรับผมนี่น่าจะฟาวล์ฮะ เข้าบอลจากข้างหลังนะครับ แล้วก็แอนโทนีที่เปิดตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยการทำประตูนะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ทำประตูได้เลย หนึ่งร้อย ล้านยูโรครับ เขาบอกว่าสำหรับแฟนบอลยูไนเต็ดเนี่ยขอแสดงความรักไปถึงทุกคน กับการต้อนรับของพวกคุณนะลุยกันต่อนะจะทำให้ยิ่งกว่านี้อีกครับนี่เป็นการเริ่มต้นเท่านั้นนะครับแหมคนมันกำลังห้าวใจมันกำลังมานะฮะขณะที่วิลเลียมซาลีบาก็ออกมาขอโทษแฟนบอลครับหลังจากฟอร์มไม่ดีในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอ่ะก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับข่าวสารที่น่าสนใจนะครับใครที่ มีความเห็นอย่างไรนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะทางช่องทางเลยฮะทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับยังไงฝากช่วยกันไลค์ช่วยแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับแฟนสิงห์บลูฟังทางนี้ปาล์มสามบาทห้าบาทจะพาคุณไปชมเกมบิ๊กแมตช์ Premier League สองนัดบุกเยือน Nottingham Forest และเปิดบ้านพบแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมฉลองปีใหม่สุด Exclusive ที่กรุงลอนดอนในราคาพิเศษเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทใครสนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า หรือ ไลน์ วาย หนึ่ง วาย หนึ่ง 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 งานนี้รับรองสนุกเร้าใจอย่างแน่นอน